พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ หก มกราคม เทศกาลพระคริสตสมภพ บทอ่านจากจดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่หนึ่งบทที่ห้า ข้อ ห้าถึงสิบสาม ลูกที่รักทั้งหลาย ใครเล่าชนะโลกได้ ถ้าไม่ใช่ผู้ที่เชื่อว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้เสด็จมาโดยน้ำและโดยพระโลหิต พระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์มิได้เสด็จมาโดยน้ำเพียงอย่างเดียว แต่เสด็จมาโดยน้ำและโดยพระโลหิต และพระจิตเจ้าทรงเป็นพยานถึงเรื่องนี้ เพราะพระจิตเจ้าทรงเป็นความจริง พยานมีสามอย่างคือพระจิตเจ้า น้ำและพระโลหิต และพยานทั้งสามอย่างก็ตรงกัน ถ้าเรายอมรับการเป็นพยานของมนุษย์ การเป็นพยานของพระเจ้านั้นย่อมยิ่งใหญ่กว่า คือการเป็นพยานที่พระเจ้าทรงให้เกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์ ผู้ใดเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ย่อมมีการเป็นพยานอยู่ในตัวเขาแล้ว แต่ผู้ที่ไม่เชื่อ ย่อมทำให้พระเจ้าเป็นผู้ตรัสคำเท็จ เพราะเขาไม่เชื่อการเป็นพยาน ซึ่งพระเจ้าประทานให้เกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์ การเป็นพยานนี้คือ พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดรแก่เรา และชีวิตนี้อยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ใดมีพระบุตรย่อมมีชีวิต และผู้ใดไม่มีพระบุตรของพระเจ้าย่อมไม่มีชีวิต ข้าพเจ้าเขียนเรื่องนี้ถึงท่านทั้งหลาย ซึ่งเชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้รู้ว่า ท่านมีชีวิตนิรันดร บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่หนึ่ง ข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ด เวลานั้น ท่านยอห์นประกาศว่า มีอีกผู้หนึ่งกำลังมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สมควรแม้แต่จะก้มลงแก้สายรัดรองเท้าของเขา ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่เขาจะทำพิธีล้างให้ท่านเดชะพระจิตเจ้า ต่อมา พระเยซูเจ้าเสด็จจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี และทรงรับพิธีล้างจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดน ทันทีที่พระองค์เสด็จขึ้นจากน้ำ ก็ทรงเห็นท้องฟ้าถูกแหวกออก พระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ดุจนกพิราบ และมีเสียงมาจากฟากฟ้าว่า ท่านเป็นบุตรที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ในโบราณที่หนึ่ง จอห์นพูดถึงพยานถึงองค์พระคริสต์เจ้าสามอย่าง ได้แก่องค์พระจิตเจ้า น้ำและโลหิต สามสิ่งนี้แสดงให้เห็นการเปิดเผยของพระผู้เป็นเจ้าในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์และในแง่ของศีลศักดิ์สิทธิ์ ในแง่ประวัติศาสตร์ น้ำและพระโลหิตไหลออกมาจากด้านข้างพระวรกายที่ถูกแทงขององค์พระผู้ไถ่ อันเป็นเครื่องหมายแห่งพระพรของพระจิตเจ้า ส่วนในแง่ของศีลศักดิ์สิทธิ์ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เหล่านี้มีความหมายถึงศีลล้างบาป และศีลมหาสนิท ซึ่ง โดยอาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองประการนี้ เราก็ถูกแทรกเข้าไปในชีวิต และในความรู้เกี่ยวกับชีวิตของพระคริสต์เจ้า ซึ่งทำให้เราสามารถเป็นพยานถึงพระองค์ได้ ทั้งเครื่องหมายทางประวัติศาสตร์และผลของศีลศักดิ์สิทธิ์ เป็นผลของการกระทำขององค์พระจิตเจ้า ส่วนตัวบทพระวรสารของวันนี้ก็เป็นของนักบุญมาระโก เล่าเรื่องการเป็นพยานของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ยอห์นเป็นพระเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้าด้วยวาจา ท่านพูดถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่จะมาภายหลังท่าน แต่ยิ่งใหญ่กว่าท่าน และท่านก็สารภาพว่าข้าพเจ้าไม่สมควร แม้แต่จะก้มลงแก้สายรัดรองเท้าของเขา ยอห์นยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่เขาจะทำพิธีล้างให้ท่านเดชะพระจิตเจ้า การล้างด้วยเดชะพระจิตเจ้าไม่ใช่การล้างเหมือนที่ยอห์นกระทำ คือให้ผู้รับการล้างจุ่มตัวลงในน้ำ แต่หมายถึงการส่งพระจิตเจ้าลงมายังผู้รับการล้าง ดังนั้นการล้างของพระเยซูเจ้าจึงแตกต่างจากการล้างของยอห์น ต่อจากนั้นมาระโกเล่าว่าพระเยซูเจ้าทรงเดินทางจากกาลิลีที่อยู่ทางตอนเหนือ ลงไปที่แม่น้ำจอร์แดนที่อยู่ในแคว้นยูเดียทางภาคใต้ เพื่อรับพิธีล้างจากท่านจอห์น คำถามคือเพราะเหตุใดพระเยซูเจ้าจึงต้องไปรับพิธีล้างจากท่านจอห์นในเมื่อพระองค์ทรงเป็นใหญ่กว่ายอห์น คำตอบก็มีหลายข้อประการแรกพระเยซูเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ จึงทรงร่วมชะตากรรมทุกอย่างกับมนุษย์ แม้ไม่มีบาปแต่พระองค์ก็มิได้แสดงตนให้เห็นว่าทรงแตกต่างจากผู้อื่น ประการที่สองการไปรับพิธีล้างจากท่านยอห์นเท่ากับเป็นการเปิดเผยพระองค์อย่างเป็นทางการก็ว่าได้ ให้ประชาชนที่อยู่โดยรอบ แต่โดยเฉพาะยอห์นผู้ทำพิธีล้างทราบว่าพระองค์คือใครแน่ และยอห์นผู้ทำพิธีล้างก็รับทราบว่าพระเยซูเจ้าคือพระเมสสิยาลูกแกะขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากเครื่องหมายขององค์พระจิตเจ้าที่ปรากฏเป็นรูปนกพิราบ ประทับอยู่เหนือพระองค์ ในการเปิดเผยครั้งนี้ พระตรีเอกภาพทั้งสามพระบุคคลทรงปรากฏให้เห็น พระบิดาเจ้าสวรรค์ทรงปรากฏเป็นเสียงที่ดังมาจากเบื้องบนว่า ท่านเป็นบุตรที่รักของเราเป็นที่โปรดปรานของเรา พระเยซูเจ้าทรงถูกเรียกว่าบุตร ดังนั้นพระองค์ก็คือพระวจนาถพระบุคคลที่สองในพระตรีเอกภาพที่เสด็จมารับเอาธรรมชาติมนุษย์ ส่วนองค์พระจิตทรงปรากฏเป็นรูปนกพิราบประทับอยู่เหนือพระเยซูเจ้า การประทับอยู่ของพระองค์เหนือพระเยซูเจ้านี่แหละเป็นสัญญาณบอกให้ยอห์นผู้ทำพิธีล้างรู้ได้ทันทีว่า บุคคลที่เดินเข้ามาขอรับพิธีล้างจากท่านผู้นี้ก็คือพระบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระเมสสิยาที่จะต้องมากอบกู้โลกให้รอดพ้น พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้เชิญชวนเราให้เป็นพยานถึงพระองค์ แต่ต้องเป็นไปตามขั้นตอนจากพระวรสารที่เราได้รำพึงกันมาในวันก่อนๆ กล่าวคือมีประสบการณ์กับพระเยซูเจ้ารู้จักพระองค์จริงๆ บุคคลจึงจะสามารถเป็นพยานถึงพระองค์ทั้งด้วยวาจาและกิจการได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน